สวัสดีวันสงกรานต์ค่ะทุกคน ช่วงนี้อยู่บ้านเฮาก็สิเป็นช่วงเทศกาลของสงกรานต์เนาะ ส่วนอยู่เกาหลีนั่นก็สิเป็นช่วงเทศกาลของดอกไม้พออากาศเริ่มอุ่นแล้วดอกไม้ก็สิเริ่มบานเนาะ มื้อนี้เฮาก็ได้มาเบิ่งซากุระอยู่ที่ Lotte World อันนี้ก็สิเป็นปีที่สองของเฮาเนาะที่มา มาเมื่อปีกายนี่ก็คือดอกซากุระก็เริ่มหล่นเบิดแล้ว ส่วนมาปีนี้ก็คือกำลังบานพอดีงามเลย พอต่อมาฮอดสิ่งที่เห็นหลายกว่าฮอดดอกไม้นั่นก็คือคนเนาะทุกคน คนนั่นก็คือหลายแฮงเนาะ ขนาดเฮามาวันปกติเด้บ่แม่นวันหยุด ถ้าเกิดมาวันหยุดนี่คนก็แฮงสิหลายคักว่าแล้วก็มาเบิ่งดอกซากุระกันค่ะทุกคนแบบงามคักเนาะสมกับคนเขามาเบิ่งหลายอหลีใดส่วนข้างใน Lotte World น่ะก็คือมีสวนสนุกนำเนาะแต่เฮาก็บ่ได้เข้าไปเพราะเบิ่งจากเครื่องเล่นแล้วก็คือสิเล่นนำเขาบ่ได้เนาะเพราะว่าเบิ่งแล้วก็คือมีแต่อย่างเสียวๆเสียวบ่เสียวก็คือไปฟังเสียงคนที่เขาเล่นกันค่ะทุกคน เป็นจังได๋ทุกคนเป็นตาเสียวอยู่บ่ขนาดเฮาแค่มายืนเบิ่งเขาเล่นนี่ก็คือรู้สึกเสียวแทนเลยเนาะพอแต่ยืนเบิ่งเขาเล่นเครื่องเล่นได้บ่หึงเฮาก็สิไปหาเบิ่งมุมถ่ายรูปกันเนาะทุกคนถุงดำๆที่หิ้วมานี่ก็คือถุงมักสลีเนาะก็คือซื้อจากสถานีรถไฟมาแต่ก็ยังบ่มีเวลากินกะว่าสิไปหาเบิ่งหม้องถ่ายรูปถ่ายรูปแล้วแล้วจังสิไปหาหม้องนั่งกินเนาะพอแต่มาเบิ่งหม้องถ่ายรูปหม้องใดที่แบบมุมดีวิวดีนี่ก็คือคนก็สิยืนต่อแถวเรียงคิวท่าถ่ายรูปแบบนี้เลยตอนแรกเฮาก็กะว่าสิเข้าไปต่อแถวท่าถ่ายรูปนำเขาแหละทุกคนแต่เบิ่งแล้วก็คือสิบ่ได้ถ่ายง่ายเนาะเพราะว่าแต่ละคนเข้าไปนะก็คือเพื่อสิได้แต่ละรูปก็เลยตัดสินใจไปหาหม้องถ่ายรูปใหม่ลงไปข้างล่างเด้อบัดนี้ลงไปหาเลาะเบิ่งข้างล่างว่ามันสิมีแบบมุมใดที่บ่มีคนบ่ลงไปมุมใดก็คือคนท่าถ่ายรูปเต็มไปเบิดเลยเนาะเฮาก็เลยบ่ได้ถ่ายคนน่ะก็คือหลายแฮงอหลีเด้เบิ่งที่เห็นเขาเจ้าย่างย่างนี่ก็คือพากันย่างอ้อมทะเลสาบอันนี้เนาะอันนี้ก็คือแบบบ่ได้ไกลเด้มันก็คือไกลเติบอยู่เด้แต่เขาเจ้าก็คือมั่นย่างแฮงเนาะก็คือพากันย่างอ้อมทะเลสาบนี้และในรอบๆทะเลสาบนี่ก็คือเป็นซากุระทั้งเบิดเนาะที่เห็นเป็นดอกขาวๆส่วนเฮาน่ะก็คือย่างบ่ไหวนำเขาดอกเฮาก็เลยกลับขึ้นมากะว่าสิไปอีกฝั่งของทะเลสาบเนาะหาบางเทื่อคนบ่มีและนี่ก็สิเป็นบรรยากาศตอนที่เฮาย่างกลับไปเนาะคนน่ะก็คือมาหลายเรื่อยๆเลยอากาศมื้อนี้ก็คือเป็นสีครึ้มๆบ่มีดงมีแดดอีหยังเลยเบิ่งระหว่างทางย่างไปก็คือน้องหมาก็คือสบายคักเนาะมีคนสุกมาอย่างดีเลยแบบบ่ต้องย่างพอตอนข้ามมาฮอดฝั่งนี้คนนั่นก็คือหลายบ่แพ้กันกับฝั่งนั้นเลยเนาะตอนแรกกะว่าสิมาหามุมถ่ายรูปอยู่ฝั่งนี้สรุปแล้วก็คือสิบ่ได้ไปหาดอกเนาะมุมถ่ายลงถ่ายรูปเพราะว่าคนน่ะก็เต็มเบิดทุกมุมคือกันเลยในเมื่อมันบ่มีหม้องนั่งถ่ายรูปเฮาก็สิมาหาหม้องนั่งกินมักสลีเด้บัดนี้เพราะว่าถืออ้อมไปอ้อมมายังบ่มีเวลากินอยู่เนาะพอดีแล้วเฮาก็สิมาหานั่งกินมักสลีอยู่แถวนี้เนาะมื้อนี้ก็คือบ่ได้มาเบิ่งดอกซากุลงกุระมื้อนี้ก็คือสิได้มาหานั่งกินมักสลีเบิ่งคน